สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนจ้า มื้อนี้แม่สิพามาผัดซีอิ๊วเนาะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เนาะ หมูนุ่มเนาะจ้า ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่หมูนุ่มจ้า ก็มีเส้นใหญ่นะคะ มีเส้นใหญ่ก็มีหมูนุ่ม นี่หมูนุ่มจ้า หมูนุ่มหมักไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ หมักไว้แล้ว แล้วก็มีผักคะน้า มีกระเทียม มีน้ำตาล มีไข่ นี่ ไข่นะจ๊ะเนาะ พากันมาเบิ่งเลยนะจ๊ะเนาะ เบิ่งเลย เบิ่งเลยจ้า เริ่มผัดแล้วเด้อจ้า ใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวก่อนอื่นแม่สิเอาซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำโรยลงใส่ไอ้นี่ก่อนนะจ๊ะ ใส่คลุกเคล้าใส่กันนะจ๊ะ เอาแบบนี้ก็ได้ เฮาบ่ต้องซาวใส่ให้มันทั่วก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมัน เฮาไปผัดแล้วมันก็เข้ากันเองนะจ๊ะ นี่น้ำมันร้อนแล้วก็เอากระเทียมมาเจียวเนาะ เจียวกระเทียมให้หอมเหมือนเดิม เจียวกระเทียมนะจ๊ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะ แม่พาดู นี่จ้า เจียวกระเทียมให้หอม เจียวให้เหลือง หมูนุ่ม หมูนุ่ม ผัดเส้นใหญ่หมูนุ่ม ผัดซีอิ๊ว นี่จ้า กระเทียมเหลืองแล้วเนาะจ้า กระเทียมเหลืองแล้วเนาะจ้า นี่ เอาหมูลงใส่ผัดใส่กันเลย ผัดหมูเลยเนาะจ้าเนาะ หมูนุ่ม แม่หมักหมูไว้ 10 นาทีเนาะ 10 นาทีก็ได้จ้ะ อย่างน้อย อยากให้ดีก็ 20 นาทีเนาะจ้า อันนี้เฮ็ดแบบเร่งด่วนเนาะจ้า นี่ หมูลงไป เครื่องปรุงได้จ้ะ น้ำปลาใส่นิดนึง อย่าใส่เยอะนะคะ ซอสฝาเขียว ใส่หลายก็สิเค็มจ้ะ น้ำมันหอย ขาดบ่ได้คือน้ำมันหอยนะจ้ะ สิพาให้แซ่บให้นัวหอม น้ำตาลทราย ชูรส พ่อใหญ่ชูนะจ๊ะ พ่อใหญ่ชู พ่อใหญ่ชู เฮ็ดให้แซ่บนะจ๊ะ ผงปรุงรส อย่างละนิดละหน่อย ผัดไปเลย ผัดเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เอาเส้นใส่เลย คลุกเข้าไปในกระทะเลยนะจ๊ะ บ่ยาก ไม่ยาก ไม่ยาก จ้า ผู้ใดมักใส่ซีอิ๊วหลายก็ใส่หลายได้ ผู้ใดบ่มักหลายก็ใส่ตามใจชอบนะจ๊ะเนาะ ตามใจชอบ เร่งไฟ เร่งไฟหน่อยนึง อู้ หอม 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 แม่ใส่ซีอิ๊วหลายนะจ๊ะ มักซีอิ๊ว ชอบซีอิ๊ว ชอบใส่ซีอิ๊วดำเยอะๆ ถ้าใครไม่ชอบเยอะก็ใส่น้อยนะคะ ตามใจชอบนะคะ สำหรับซีอิ๊ว ไม่อยากให้ดำก็ใส่น้อย ถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่มันก็ไม่ใช่ผัดซีอิ๊ว <laughs> ต้องใส่นิดหน่อย กำลังดีจ้า กำลังดี เอาไข่ใส่ได้นะคะ ไข่โรยเลย เฮ็ดแบบง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ เฮ็ดแบบใดก็กินได้เลยนะจ๊ะ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า แล้วก็เอาผักใส่จ้า ผักคะน้านี่ก็บ่ต้องไปลงลวกใส่น้ำร้อนดอกเนาะจ้าเนาะ บางคนเพิ่นลวกใส่น้ำร้อนก็มี แล้วแต่วิธีของคนที่เฮ็ดเนาะจ้า มักเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดได้ เฮาสิมักลวกใส่น้ำร้อนก่อนก็ได้ หรือเฮาสิเฮ็ดเอาใส่สดๆ แบบนี้ก็สุกคือเก่าจ้า แม่ว่าแซ่บคือเก่า แต่ถ้าเฮาสิเฮ็ดแบบใด เฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะจ้า เฮ็ดแบบแม่นี่ก็ได้นี่ โอ้ย น่าแซ่บคือกันจ้า นี่ นี่ โอ้ สวยงามมากจ้า สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ปิดแก๊ส บ่ยากเลยจ้ะ บ่ยาก เฮ็ดง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ แม่เอาจานมาใส่ก่อนเด้อจ้ะ เอาชามมาใส่ก่อนจ้า สองชาม โอ้ย หลาย ได้หลายนะจ๊ะ ได้หลาย ครึ่งกิโลนะจ๊ะ คันขายก็ได้หลายจานอยู่นะจ๊ะ ได้หลายบาท นี่ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ หนึ่งจานแล้ว จ้า พามาเบิ่งส่ำนี้นะจ้าเนาะ เบิ่งคลิปแม่แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีจ้า